กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perfectcar Channel ครับ วันนี้ปั๊บคุณหมีใจดีคนเดิมผู้ดำเนินรายการหน้าที่ Perfectcar บางนา 87 นะครับผมสิ่งที่อยู่ด้านหลังผมกันนี้ครับเช่นเคยครับ รถเข้าใหม่อีกแล้วครับ ใครตามหาอยู่หลังจากที่หายกันไปแรมปีเลยนะครับผมตอนนี้กลับเข้ามาแล้วครับ กับเจ้า Isuzu Stealth ปี 19 นะครับผมเครื่อง 1.9 นะครับ เป็นเกียร์ manual นะครับผมคันนี้ตั้งขายตัดสดนะ ใครจะซื้อสดราคา 737,000 บาทครับ ใครซื้อไฟแนนซ์วางจองมา 4,000 สำหรับโปรโมชั่นในเดือนกันยายนนี้นะครับ จอง 4,000 ลดให้ถึง 40,000 บาทเลยครับ เบ็ดเสร็จครับ ออกรถใช้เงิน 4,000 ผ่อนเดือนละ11,500 บาทนะครับ จบตลอดสัญญานะครับ ย้ำว่าค่าใช้จ่ายแฝงไม่มีนี่เลยจุดขายของ Perfectcar เลยครับ คุยตัวรถจบราคาตัวรถครับ ค่าใช้จ่ายแฝงค่าดำเนินการบอกเลยไม่มีดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 นะครับ ใช้เงินออกรถ 100 ก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครอยากได้โปรนะครับ ส่วนลด 40,000 นะ จองมา 4,000 ได้เลยนะครับผมก่อนไปชมรถคันนี้กัน ใครชอบแนวนี้สไตล์อย่างนี้ อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe กดแชร์กันไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจกลัวรถไม่อยู่ เบอร์โทรด้านนี้เลย ด้านล่างนี้เลย 0971818000 นะครับ add ไลน์กันได้นะครับผมป่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน Stealth สีขาวมุก ป้ายแดงขายกันแต่ล้านพี่ ป้ายแดงขายกันแต่ล้าน 4 ประตูตัวยกสูงเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ก็แน่นอนครับดีไซน์ด้านหน้าเป็นชุดแต่งแบบของ Stealth ให้ พวกลาย piano black พวกนี้มีให้ มันไม่ใช่เป็นรถกระบะที่ใช้บรรทุกงานเลยจริงๆครับ มันเป็นรถกระบะที่ใช้บรรทุกคนค่อนข้างมากกว่านะ เรียกว่าเป็นรถ 4 ประตูอเนกประสงค์ครับ มันเลยจะมี accessory พวกที่แต่งในเรื่องของความหรูหราความพรีเมียมมาค่อนข้างเยอะนะ ซื้อป้ายแดงสีขาวมุกก็โดนค่าสีเรียกเก็บกันเป็นหมื่นแล้วนะครับ แม็กอลลอย dual-tone ปัดเงามาให้ครับ ยางปี 19 ใหม่ๆ ดอกลึกๆอยู่เลยครับ ของจากโรงงานหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ ของจากโรงงานหมดเลยดู body เลยครับ อยากให้เห็น body กันสวยๆเลยโลโก้ Highlander ครับ ตัวยกสูงครับ เดี๋ยวแวบๆ ให้ดูภายในหน่อยนิดนึงครับ ภายในค่อนข้างหรูหรานะครับ ดูไม่ค่อยเหมือนเป็นรถกระบะเลย ดูเป็นเหมือนพวกรถ C segment หรือว่าเป็นรถพวก D segment อย่างนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูออปชั่นภายในกันจะบอกเลยเบาะไฟฟ้าสวยๆเลยนะครับ ไม่มีโดนหนักตัดต่อกอไม้พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ถ้ามีซื้อคืนให้เต็มราคานะ สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นะครับ นี่คือเจ้า Stealth ปี 19 ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 100 บาทนะครับ ใครจอง 4,000 ลดให้ 40,000 สำหรับซื้อจัดไฟแนนซ์นะ ในเดือนกันยายนนี้นะครับผมผ่อนเดือนละ 11,500 บาทเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ขออนุญาตดูเรียกว่าดูพวกโครงสร้างดูคานดูหัวน็อตต่างๆพวกนี้หน่อยครับ เพราะรถกระบะถ้าชนท้ายมาตัวน็อตพวกนี้เขาต้องถอดนะเพื่อที่จะเปลี่ยนกระบะหรือว่าจะถอดฝากระบะตรงนี้ไปซ่อมนะครับอันนี้ก็ยังสวยๆนะนี่ร่องพวกนี้รอยสีรอยทำไม่มีนะไมล์ 50,000นะคุณผู้ชมนะ ไมล์ 50,000ป้ายแดงขายกันแตะล้านนะครับผมวันนี้ให้เป็นเจ้าของในราคา737จอง 4,000 ลด 40,000 เหลือ 697 นะก็ราคาก็เร้าใจกันไปครับค่าใช้จ่ายแฝงไม่มี ลืมบอกต่างจังหวัดส่งเซ็นให้ทั่วประเทศนะครับและก็ส่งรถให้ทั่วประเทศนะเดี๋ยวของแถมไปดูกันท้ายคลิปครับเดี๋ยวอันนี้ดูก่อนเลยครับกันศาสตร์มีให้เบ้ากันรอยแบบโครเมียมมีให้ body ตรงนี้ดูสวยๆสันก็เป็นสามสีไม่เพี้ยนนะ สีไม่เพี้ยนครับสีสวยๆเดิมๆเลยครับ อันนี้ขออนุญาตเปิดประตูให้ดูข้างในกันหน่อยครับ ด้านในก็อย่างที่ผมบอกนะมันดีไซน์ออกไปแนวรถที่ค่อนข้างหรูหราซะมากเลยนะครับแต่มันก็ใช้งานง่ายด้วยแหละ ใครอยู่แถวนิคมบางปูอยู่แถว เรียกว่าฝั่งเพชรเกษมหรือว่าที่น้ำท่วมๆนะเบื่อรถเก๋งแล้วลองอย่างนี้ได้นะ feel ไม่ค่อยต่างจากรถเก๋งมากเลยครับ แต่ว่าคันนี้เป็นเกียร์ manual นะครับแต่บอกเลยคลัตช์นิ่มมาก อีซูซุเป็นแบรนด์ที่ทำคลัตช์ได้นิ่มผมรู้สึกชอบขับมันสบายมากเลยนะครับไม่ปวดหัวเข่าเลย กระจกข้างปรับไฟฟ้าปรับไฟฟ้ามีไฟหน้าปรับสูงต่ำได้3ระดับนะครับผมสามารถปรับความสูงต่ำของไฟด้านหน้านี้ของคุณผู้ชมได้นะครับ ออปชันค่อนข้างครบครับ cruise control มีให้ multifunction มีให้ ไฟหน้าเปิดปิดไฟตัดหมอกมีที่หน่วงน้ำฝนที่หน่วงที่ปัดน้ำฝนมีขออนุญาตครับไมล์แท้คุณผู้ชม ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอนะครับไมล์แท้อยู่ที่ 53,000 กิโลเมตรนะครับออปชันโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะพวกพลาสติกพวกนี้ยังไม่แกะออกเลยครับยังใหม่ๆอยู่เลยรถเป็นรถมือเดียวนะครับเจ้าของเก่าผ่อนไม่ไหวครับเขาก็เลยส่งต่อมาให้ Navigation มีนะ เห็นไหม มีเนนำทางให้ครับเผื่อมือถือ Google Map ของเราแบตหมดนะครับเบาะเป็นเบาะหนังฝั่งของผมเป็นเบาะไฟฟ้านะครับสำหรับฝั่งคนนั่งนะ เบาะไม่ได้ไม่ปริเบาะไม่ย่นตะเข็บไม่แตกนะครับทั้งคันสวยๆได้เลยครับนี่แม้กระทั่งพวกนี้ผมชอบมากนะเล็กๆน้อยๆเนี่ยอย่างดูแผงตรงนี้เป็น piano black ตัดกับเป็นหนังวัสดุแบบ soft touch บอกเลยครับพรีเมียมมากนะ ใครไม่อยากเสียเงินเป็นล้านนะครับลองมาดูได้รถตัวนี้ discontinue ไปแล้วนะครับแต่วันนี้มีมาให้นะครับก็บอกเลยว่าเป็น body หนึ่งเป็นอีก generation หนึ่งที่คนถามหากันเยอะนะ พี่ก็ลองคิดดูไมล์ 50,000นะ <laughs> ไมล์ 50,000 เองไม่เยอะเลยมาเดี๋ยวมาดูหัวใจหลักกันหน่อยครับดูรถต้องดูห้องเครื่องครับ บอกว่าเลขไมล์น้อยไปแล้วนี่เปิดห้องเครื่องร้องเลยอาจากเลยคุณผู้ชม ตกใจเลยครับสีแต้ม QC mark ตาม belt ต่างๆ mark หัวน็อตหม้อน้ำ นี่ mark หัวน็อตตัวที่ยึดท่อต่างๆ พวกนี้ครับท่อนิ่มๆ ไม่แข็งไม่กระด้างนะครับผมอยู่ครบเลยสวยคันนี้สวยร้อยเต็มร้อยเลย ไม่รู้จะหักอะไรจริงๆ ฝากระโปรงไม่เคยถอดทำสี อ่ะ body ด้านข้าง แผ่นเพจอยู่ครบครับ แผ่นเพจอีซูซุจะดูโดนทำหรือเปล่า เอานิ้วสอดไปใต้ rivet หน่อยนิดนึง rivet จะเป็นแบบสั้นนะครับสำหรับอีซูซุนะ น็อตไฟหน้าไม่เคยถอดสีคานไม่เคยทำครับ คันนี้ให้ร้อยเต็มร้อยจริงๆครับ ทั้งภายนอกภายในและห้องเครื่องนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับผมรีบมาดูก่อนนะครับ ใครอยาก สอบถามรายละเอียดโปรไฟล์เรื่องไฟแนนซ์เบอร์โทร insert ให้แล้วนะ 0971818000 ดูฝากระโปรงเดิมๆ แผ่นซับความร้อนเดิมๆครับ จริงๆ ผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านเนี่ยเห็นมุมรถทั้งหมดเลยนะ ก่อนที่จะมาดูเพื่อลดการเสียเวลา ลดการร้อน การเหงื่อออก หรือว่าลดการระยะเวลาการเดินทางครับ เหมือนลูกค้าหลายๆท่านนะครับ เดินทางมาจากสิงห์บุรี เดินทางมาจากอ่างทอง เดินทางมาจากระยองจากเชียงรายนะครับ ก็ดูคลิปพวกนี้แหละ ถึงใครไม่ดูผมก็จะส่งพวกนี้ให้ดูก่อนนะครับผม ถ้าเกิดใครดูและชอบนะครับ รถดี โปรดี เดี๋ยวมาดูของแถมกัน ย้ำราคาอีกทีหนึ่ง Isuzu Stealth ไมล์ 50,000 1.9 4 ประตูเกียร์ธรรมดายกสูงนะครับ ราคาตัดสด 737,000 บาท ไม่เก็บ VAT นะครับ ใครซื้อไฟแนนซ์ย้ำว่าไฟแนนซ์นะครับ จอง 4,000 ลด 40,000 เหลือ 697,000 บาทครับ ให้ผ่อนเดือนละ 11,500 บาท หรือใครไม่อยากได้โปรส่วนลด จ่ายค่างวดฟรี 3 เดือนจ่ายให้นะครับ ขับฟรีไปเลย 4 เดือนนะครับ เดือนแรกให้ขับฟรีอยู่แล้ว อีก 3 เดือน Perfectcar จ่ายให้คุณผู้ชมนะครับ มารายละเอียดรู้แล้ว การผ่อนรู้แล้วของแถมครับ ถึงรถจะสวยอยู่แล้วก็ขัดสีให้ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนไส้กรองให้นะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้นะครับผมมี book warranty ชัดเจน list รายการไม่ชัดเจนเลย และที่สำคัญกล้ารับประกันเต็มที่เลยว่าไม่มีตัดต่อ จมน้ำกอไม้พลิกคว่ำชนหนัก ถ้ามีผมซื้อเครื่องเต็มราคาพร้อมปิดไฟแนนซ์ให้นะครับ White Card บริการฉุกเฉินทั่วประเทศมีให้ ไม่ว่าจะเป็นแบตหมดน้ำมันหมดยางแตกลืมกุญแจในรถ หรือแม้กระทั่งจะตรวจเช็ครถก่อนเดินทาง อันนี้เราก็มี service ให้นะครับ อู่มีกว่า 7,000 แห่งทั่วประเทศไทยของเราเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญครับ จัดโอนไม่เก็บ อันนี้ไฮไลท์เลย ขีดเส้นใต้คำนี้เลย จัดโอนไม่เก็บค่าใช้จ่ายแฝงไม่มี no ค่าใช้จ่ายแฝงเพราะที่นี่คือ Perfectcar ครับ ใครชอบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างโทรได้ตลอดนะครับ วันนี้ปักหุ่นหมีใจดีคนเดิมขออนุญาตลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ